สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับเกม Sakura School Simulator กันอีกเช่นเคยนะคะ เย้เย้วันนี้เราก็จะพาทุกคนพาเราพวกเรานะคะ ไปโรงเรียนกันนะ โอ้ยลืมเปลี่ยนชุดรุ่นพี่เป็นชุดเด็กนอนนะคะ เด็กน้อยแต่เรามีเส้นรุ่นใสรุ่นพี่ โอ้ยเฉย เอ๊ะทำไมวันนี้รุ่นพี่ตาเหลือกเนี่ย เดี๋ยวทุกคนรุ่นพี่ รุ่นพี่ไปกินอะไรมา รุ่นพี่เดี๋ยว รุ่น แต่ซูมให้ดูใกล้ๆนะทุกคน รุ่นพี่เป็นอะไรรุ่นพี่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าเหรอ ฮะ ฮัลโหล จะสั่งอะไรไหมเนี่ย ฮะรุ่นพี่เป็นโรคอะไรนะ รุ่นพี่จะเป็นอะไรไหมนะ หรือรุ่นพี่จะหมดอายุขัยแล้ว อ้ายรุ่นพี่ รุ่นพี่เป็นอะไร รุ่นพี่เป็นอะไร เฮ้ย ทุกคนตอนนี้เราก็มา เออเราก็มาแบบ ใจเกาหลีเกาหลีเลยนะ ตอนนี้เราก็คือต้องไปแบบ เฮ้ยมีคนมาเรียนคอมด้วย ครบบทด้วยนะทุกคนหุยมีห้องครบ ด้วย อันก็คือห้องวิทยาศาสตร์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 นะคะโหเราจะพูดศาสตร์ประมาณห้าล้านครั้งนะคะทุกคน มีโครงกระดูกทั้งห้าตัวเต้นอยู่บนหลุมศพด้วย นี่ไงห้องของรุ่นพี่ ขอโทษนะครับที่มาสาย เธอไปไหนมา คือ ไปส่งพ่อ ที่โรงพยาบาลค่ะ อ๋อ อ่ะนั้นนั่งเลยค่ะ อืมค่ะ โอเคครับ กินอาหาร อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อะไรนะ ข้าวทุกอย่างอยากกินทิ้งขว้างมีของมีค่าอะไรนะทุกคน อ่ะตามมาด้วยของรุ่นพี่นะคะแฟนของรุ่นพี่ไม่ใช่ ตอนนี้ก็คือ เออ ตอนนี้ก็คือใครนะคะที่แบบ แห่นะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครที่ อืมอยากไปเรียนมากที่สุดในโลกปัตตภี โอ้ น้องของรุ่นพี่นะคะก็จะไปด้วยนะคะทุกคน เออก็คือตอนนี้เราก็แบบ มาอยู่ในห้องเรียนแหละนะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็อยู่แบบ แบบในเกมนะโอ้ไม่ใช่มันอยู่นานแล้ว นี่นะทุกคนขอแบบให้รุ่นพี่ก่อน เดี๋ยวนะ เราก็จะเดินทางไปที่โรงเรียนนะ นะนะทุกคน ก็แบบ เราก็มาร่วมกิจกรรมกับแบบเพื่อนเพื่อนทั้งหลายทำความทะ ลบ เฮ้ยทุกคนก็คือเมื่อกี้มันแบบเหมือน แบบเราตาเหลมาได้อย่างไรปะ ไม่รู้ไม่คิดเลยนะทุกคนว่า จะตาเหลือกได้ เออตอนนี้เราก็กำลังว่าจะนั่งเทรนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือ เราก็ เป็นความฝันนะ นี่สมมุติว่าเป็นความฝันใช่ไหมทุกคน เป็นความฝันที่ใหญ่ใหญ่มาก ที่สุดในโลกพัทธาพี นะทุกคน เออก็คือแบบ ยังไงล่ะ ถึงแบบ เออก็จะให้รุ่นพี่นะคะทุกคนมาแบบ จูบนะคะจูบกันนะทุกคน เออก็ตอนนี้ ก็มันก็แบบ อืม และหลังจากนั้นเราก็จะ เออแบบอะไรนะ พอเราเข้าสวนแบบนี้เสร็จนะทุกคน นะนะคะก็ ก็จะไปที่หนึ่งนะคะ เออที่ดอกไม้ใช่ปะ ใช่ไหมล่ะ คงจะใช่นะทุกคน เออ ก็คือต้องมาซื้อเค้กใช่ปะ เออ ต้องมาซื้อเค้กนะคะทุกคน เออ ไว้เป็นวันเกิดของ เออ ก็จะเป็นวันเกิดของ แบบ อะไรนะ ที่เขาบอกกันนะทุกคน อืม นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบ อืมก็ แล้วก็จะไปที่โรงเรียนนะทุกคน อืม ตอนนี้ เออ อันนี้ก็เยอะมากพอไปแล้วนะทุกคนก็ เออ ก็จะเป็นแบบ เออ อะไรนะ แบบก็ผู้หญิงคนนี้ก็จะมานั่งหน้ารุ่นพี่ก็ต้องมานั่งหน้าด้วย เพราะว่าเราเป็นแฝดกันใช่ไหมล่ะคะ เราเป็นพี่น้องกันใช่ปะ แล้วก็จะแบบ มานั่งใช่ไหม อืมทำไม อืม ก็คือต้องโทรหาแบบ คนเลยใช่ป่ะล่ะ เออนะทุกคนก็จะเป็น อะไรนะ เออแล้วก็จะมาซื้อดอกไม้ให้แบบตังค์หมดไปเลย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครที่ดูคลิปน้องชมพู่จบแล้วก็อย่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย บ๊ายบาย เจอกันค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ